เอ้ทุกคนเราจะพาแอดมินไปเที่ยวไหนกัน
안녕하세요
เออนั่นแหละนั่นแหละอันอันอันที่ยายเล่นได้ด้วย อันหนึ่ง ยังไงเหรอโยนเหรอ เอาที่มีโยนปะ อ๋อบาสเหรอ ยายมานี่ก็ได้ เจนเจนอันนี้ อ๋อเล่นอันนี้เหรอ
เล่นไม่เป็นหรอก
ติ๊กติ๊กแต่ได้
ให้สะสมมาสะสมคอยไปแลกของรางวัล
แตะเลยเหรอ
เออเก็บเล่นให้ยิงให้
เฮ้ย ไม่ต้องยิงแบบ
ก็คือเล่นให้แบบให้ได้คะแนนเยอะๆอ่ะติ๊กเลย พอละ
ยังไม่ติดเลย
แล้วก็กดเล่น
แต่การ์ดแล้วก็เลือกด่าน
มายังอ่ะ
อ่ะติ๊กอย่าติ๊กบ่อยเด้อ ดูดีๆ
มันขึ้นกระพริบอ่ะ มันน่าจะไม่ได้
น่าจะเล่นได้เลยมั้ง ลองกดดูกดเล่น
มันพังเปล่า
มันขึ้นจำนวนเงินป่ะ
มันไม่ขึ้นขึ้นมันไม่ขึ้นมันเป็นตัว
อ๋อตู้เสีย
เดี๋ยว
โตโต้ฝั่งโน้น
เนี่ยจะขับรถ สามสิบสามสิบ
อ่าซิ่งนะ นี่มาเล่นนี่มาเล่นนี่
ตีเหรอ
เออตี เออตีตีอ่ะอันนี้ ยายนะ
มันมีอันเดียวอะไรยายลองดูก่อน
อืม ติ๊กไป เออ โอ้ <laughs>
ใช่ไหม
เออ ต้องตีให้มันเข้านะ
อ๋อแล้วมันเข้าใช่ไหม
ใช่ มาดูไอ้เกมนี้ เออต้องเล่นอย่างนี้เอา เออ
เฮ้ยยอม ใช้มือเดียว
คนละตา เอ้ยออกมาอีกเอออ๋อถ้าเข้าแล้วมันจะออกมา
ไม่ถึงอ่ะ
<laughs> จะมันไม่เข้าอ่ะ
เออ เออ
เฮ้ยเกือบ เจต้องตีมาแถวเนี้ย
จริงเหรอ
เออมันจะไปนู่นพอดี เออ
แกออม
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยไอเจนไวยังวะ <laughs> พี่ออมตีมาตรงเนี้ยมันจะพอดีเลย
ไม่ได้หรอ
เห็นไหมเอ้ยเกือบเกือบ ไหน
ยายเล่นนี้ก็ได้
ให้ยายเล่นด้วยดีกว่า
ยายเล่นมันเป็นหรอก
เออ มีอะไรอีกไหม ชุดบาส ยายไม่ได้กับยาย เออ ยายนี่ ติ๊กเลย ยายโยนลูกบอลให้เข้าอันนู้นนะ
ฮะ
โยนลูกบอลให้เข้าอันนู้น อ่ะ สองคน
ตียังอ่ะ
เออติ๊กเลย โอเค รอมั้ง
ใครอ่ะ
เออ เออ ยายโยนไปสิ เออเฮ้ยยายเข้าเจนเจนยายโยนเข้าอ่ะ ยาย ยายเมื่อกี้ยายดังดังลูกแรกเข้าเลยอ่ะ
เฮ้ยเราเล่นไหม
เอาจบแล้วเหรอ ไม่เอาเข้าเอาลูกให้มันเข้า เอออันนี้มันจะไปแลกตุ๊กตาได้ ใช่ แต่พี่ช่วยชุดนะ อ๋อ
ไม่อยากถ่ายอยากถ่ายไว้
ติ๊ก ให้พี่อ้อมถือ
ทำแลบเหรอ
อัดอัดอยู่
อันนี้อ่านแล้วใช่ไหม
เออ ไอพี่ออม ไอเจนไม่เข้าเลยอ่ะ เออ แล้วมันชนกัน เฮ้ยเจนได้เฮ้ยเจนได้ ได้ได้ ยายได้ตั้งสิบแปดแล้วนะเจน <laughs> ไอ้ยายได้เท่าไหร่ยายได้เจ็ดสิบอ่ะเจนคิดดู
ยายได้เท่าไหร่
อะไรพี่มาดามได้แค่กี่ชิ้น เดี๋ยวคะแนนมันจะออกมา
สวัสดีค่ะแฟชั่นไอแลนด์สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะเข้าสู่สวนสนุกจารีเนของเรานะคะ
เอาอีกไหม เอออีกก็ได้เดี๋ยวเขาช่วย
วันนี้นะคะเราก็มีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอคุณลูกค้าอีกเช่นเคยนะคะแต่
อ๋อมันจะยากขึ้นเรื่อยๆอายาย
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทและ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะแถมอีก สี่ร้อย บาทค่ะ
โอ้อะไรวะ
โปรโมชั่นต่างๆของเราก็มีเช่นเดียวกัน เติมเงินหนึ่งร้อยบาทค่ะแถมฟรีโบนัสสิบบาทเติมเงินสองร้อยบาทค่ะแถมฟรีโบนัสสามสิบบาทเติมเงินห้าร้อยบาทค่ะแถมฟรีโบนัสเก้าสิบบาทและเติมเงิน
โอ้ไกลเข้า
หนึ่งพัน บาทค่ะแถมฟรีโบนัสไปเลยค่ะสองร้อยบาท
เอ้ยเข้า เฮ้ยเข้าเจน
หรือลูกค้าท่านใด
เฮ้ยพี่ออมลูกเดียวเลยเมื่อกี้เฮ้ยพี่ออมแม่นว่ะ
ยังไม่เป็น จารีเดย์นะคะ
เจนพี่ออมแม่นว่ะ
ลูกค้าสามารถเป็นสมาชิกได้ง่ายๆเลยเพียงแค่แนบ
เฮ้ยเฮ้ย
ที่ ไลน์ แอปพลิเคชันนะคะเพิ่มเพื่อนและต่อข้อมูลในการเขียนลงไป
เฮ้ยเฮ้ยได้ได้ เฮ้ย
นะคะลูกค้าก็จะได้สิทธิประโยชน์ดังนี้เลยค่ะเติมเงินหนึ่งร้อยบาทค่ะแถมฟรีโบนัส
เอาเฮ้ยพี่ออมเข้า เฮ้ยพี่ออมแม่นจริงว่ะเฮ้ย
เติม
เฮ้ยพี่ออมใช้ได้
ค่ะแถมฟรีไปเลยนะคะอีก หนึ่งพัน บาท
เอาเจนคนพี่ออม เออว่ะเฮ้ยพี่ออมลูกเดียวอ่ะ โอ้สกอร์โหดว่ะสกอร์โหด เออเจนต้องแบบดังแบบพี่ออมอ่ะ หมดได้เท่าไหร่ ไม่คอย เอาเรามันไล่ออกมาใช่ไหม
หรือลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจเป็นโปรโมชั่น
อ๋อมัน ถ้าถ้าเล่นดีมันจะไปเรื่อย
โบนัสเราก็มีเช่นเดียวกันนะคะเติมเงิน
แต่เราหมดแรงแล้วเนี่ย
หนึ่งพัน บาทนะคะแถมฟรีหนึ่งจุดเติมเงินสองพันเจ็ดร้อย
ๆหมดแล้วโอเค
บาทค่ะรับฟรีไปเลยนะคะยกบล็อกกล่องสุ่ม Monster University
ได้แค่นั้น <laughs> พาไปตู้อื่น อยู่แก
หรือจะเป็น จารีเดย์ Super Deal นะคะเรา
ก็ไม่ได้เอา
ไม่รู้จัก
ก็
ก็
เนี่ย
โปรโมชั่น
อยู่นี่
ของเจนอ่ะ
อยู่นะคะ เติมเงิน
อ๋อมันตกอยู่ข้างล่างตกอยู่ข้างล่าง
บาทค่ะแถมฟรีตุ๊กตามูลค่าหนึ่งพันหนึ่งร้อย
ตกอยู่ข้างล่าง
บาทเติมเงิน สองพัน
คู
บาทค่ะแถมฟรีตุ๊กตามูลค่า
โอ้
ของเจนอ่ะ
สองพันบาทและเติมเงินสาม
อันนี้ไปเล่นได้ไหม
เอาไปเล่นตุ๊กตาป่ะไปที่อื่น
พันบาทค่ะแถมฟรีตุ๊กตามูลค่า
บัตรอยู่กับใคร
อยู่พี่เอ็มอ่ะ
สามพัน บาทด้วยกัน
เอาแล้วมันต้องติ๊กค้างไว้นานๆสนุกไหมยาย <laughs> เออ ออกกำลังกาย
นี่อันนี้เนี่ยหมุนอันนี้หมุนเอา
อันนี้อะไร
point เฉยๆใช่
อ่ะลองหมุนดูสิ อ๋อมันเสี่ยงดวงใช่ไหมสล็อต นี่นี่เดี๋ยวถือให้
ได้ยังไงนะ
น่าจะแค่หมุนปะ หมุนแล้วก็ได้ point
พี่ออมเล่นน่าสนุกที่มันจะเป็นตกปลาเดี๋ยวพาไปดู เออตกปลาสนุก
ไม่ต้องกดเหรออ๋อสต็อป
พักก่อนนะ
แต่ได้พอยเท่าไหร่อ๋อต้องกดอีกเหรอ
ไปที่ไหน
โอ้ยเออสี่เหรอ
จริง
ยี่สิบ นี่นี่นี่อะไร พี่มาดามกดไหม
ได้กี่บาท
นี่ไงกดตรง
เฮ้ย
เอามันต้องกดเองใช่ไหม
มันหยุดเองมันหยุดเองอ่ะกดกด
มันได้แค่ตาเดียวเหรอนี่มันออกมาแล้วเนี่ย
อ๋อ หมดแล้วหมดแล้วโอเค
อ๋อ
ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจโปรโมชั่นไหนนะคะสามารถติดต่อสอบถามได้กับพนักงานเคาน์เตอร์แคชเชียร์ได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ไปพาไปตกปลาสนุกมาก ขอบัตรหน่อยยายจะตกปลาแล้วบัตรบัตร บัตรอยู่กับเจนใช่ไหม อ่ะตีอย่างงี้นะ พี่อ้อมกด ภาพเลย เออเราเอาเครื่องเล่นมา ไม้ไม้เออ
ไหนตัวแล้วใช่ไหม
แล้วก็ตักปลา ตักติ๊กตักเลยตักเลยอ้าวกดเล่นยังไงวะ
อันนี้ไม่เคยเล่น
เออนั่นแหละนั่นแหละตักอ่ะพี่อ้อมติ๊กให้ยายด้วย พี่อ้อมบัตรมาบัตร
อ๋อต้องที่ฝั่งนู้นเนาะ
เออ
ทำยังไง
เอออ่ะ
ทำไง
ตักเลย ให้โดนปลามันจะได้ เออยกขึ้นด้วยยกขึ้นด้วย เออนั่นแหละ เออยกเอออะไรยายจับให้โดน ไม่ได้ เออคือออมได้ตัวใหญ่ว่ะ
ได้เลย
เออนั่นแหละ
ได้แล้ว
ได้ไหม เอ๊ะ เก็บอ่าสะสมไว้ มันจะไปหาแรกเห็นข้างในนู้นปะ
อ๋อมันหมดแล้วปะ
หมดแล้วเหรอ
มันบอกว่ามีคอนเสิร์ต
อ๋อยังอ๋อ หมดแล้ว
แล้วเหรอ
เอออ่ะวางไว้ พี่ออมยังได้อยู่ เฮ้ยพี่ออมได้ยาวมากเลยอ่ะพี่ออมดูข้างล่างเลยก่อน
เจ๊มาใจ
เจ๊หมดละ
ตกไป
อ๋อ อืม
แล้วมาเลย
หมดแล้ว มายาไม้มา เราไปเล่นที่อันอื่น พี่ออมไม่เอานั่นน่ะ ดึงข้างๆเอายังไม่หมดเหรอ ไม่ไม่ต้องดึง อาตัดเลย เอียงข้างเอียงข้างเออ
มันยาวจังได้ยาวจัง
พี่ออมตักได้ตัวใหญ่ไงสล็อต เนี่ยได้ได้ตุ๊กตาสองตัวแล้วมั้งเนี่ย
เหรอ ตัดหัวไอเจนดีกว่า
ไหนมัน ไหนไปดูเจนสิ เฮ้ยเจนฉีดน้ำ
ยาวมาก
คือตามตามได้คือตาม เจนฉีดไม่โดน
ไปบัตร
นี่นะครับพาแอดมินมาเล่นนะครับวันว่างๆของแอดมิน ยิงเข้าไป เอาตัวสีเขียว เอ้ยได้ได้ แล้วก็อัดพอดีเลยอ่ะ <laughs> ทำไมได้แก
อ๋อเขาบอกให้เรียกพนักงาน
น้องครับอยู่นี่แหละก็อยู่นี่แหละ น้องครับได้ตู้ตุ๊กตา เฝ้าไว้เฝ้าไว้ หยิบไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เขาบอกต้องเรียกพนักงานไม่ได้รับสินค้า
อ่า
มันออกมาเอง
โอเค ก็นี่ ทำไมแกหยิบได้เหลือบัตรเท่าไหร่
เหลือสิบบาทแล้วก็ได้ไม่เยอะได้อีก
เอ้ยเอาอีก ไม่เอาเอานี่เดิมตู้เดิมนี่แหละ
เท่าเดิมเหรอ
เออ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปถ่ายถ่ายถ่ายรูปหน่อย หนึ่ง สองสามโอเค ไอ้หยอดอีกหยอดอีกดิ
มือฉมังนักคีบจริง
เอาไว้เจน อันนี้เอาตัวอื่นก็ได้ เจน เจน หนีบตู้ได้
ของพี่ออม
อันนี้ถือไปเอาไปหมดเลยอันนี้หนีบตู้ได้เจนมาหนีบตู้
เอาตัวไหน
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ยอมถือ
เฮ้ยทำไมหนีบเป็นอ่ะ โอ้ด้วยคะแนนกัน
แต่ต้องต้องต้องกะดีๆนะกะขาดีๆ บัตรเจนเหลือไหม
เอาเหลือสิบบาท
เอาไปเติมให้
โอเค
พี่อ้อมถือนี่ไป
มันกลับกล้องไงอ่ะ
ก็ยังไง
แค่นี้เหรอ
เออ
ไม่ถ่ายถ่ายให้เบียร์
เออเออ เอ็งไปถ่าย
โอเคจ้ะ แลกเพิ่มแลกเพิ่ม ให้เบียร์ดูดีกว่า หาโต
จริงตอนนี้พี่เล่นรอบนึงพี่เอ็มรอบนึงแล้วก็พี่หนีบได้
เออมันดูหนักนะ
เจนต้องเอาไปเบียดกัน
จริงเหรอยังไงอ่ะ
เอาตัวที่มันเบียดเบียดกันแล้วปัดลงมาเว้ย
หรอแต่ขอดู
เดา
ย้ายตู้มาเลย
จะเอาตู้ไหนจ๊ะ
อันนี้เหลือกดครั้งหนึ่งกดเหลือสิบบาทไปกดตุ๊กตาได้เลย
เจเอาตัวไหน
ยัง
เออ
ยายบอกให้เอากับคุณไว้
อุ้ยไอ้ตัวนั้นน่ะมันคืออะไรกระเป๋าเหรอ
เออ เจนเออ เจมเจมมาถือกันนะ
เฮ้ยพี่เอ็ม
ยายหนีบอันนี้เหรอเอ้ยเอาเอากระเป๋ามาเขาถือให้
เออ ไม่เป็นไรจะดูนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมดเวลา
เฮ้ยถ้าได้เจนเอานะอันเนี้ย
อันนี้หมดเวลาไว
ยังไม่ทันได้นี่เลย
เอาเอาถืออูคูเลเล่อะ
เอาอะไรวะ
แมว แมวแมวแมว
จบกัน
เอาตัวไหน
ให้ให้ยายกดด้วย
ยาวกดไหม
เออ
เออยายมีโชคเหรอ
ยาวเอาตัวไหน นี่เหรอ
เอาไหนดีเอาตัวไหน
เอาตัวที่มันกลมๆอ่ะ
บีภู
เออลองดูดิ
ลองลองลองตัวนี้ดู
ให้เจนดูก่อน
อ่ะยายเลือกตรงนี้ยายเลือกตรงนี้
เนี่ยอันเนี้ยมันคือตัวนี้ไงยายมองข้างบน
ยายมองนี่นี่นี่มันยายเอาให้มันตรงเลน
เลือกให้มันตรงแล้วยายจะเอาตัวไหนยายก็กดเอาเลยเหรอ
ไปตรองเด้ออย่าเอาไปตรอง เอออ่ะอ่ะอ่ะแล้วแต่ยายเลยเออ
ถ้ายายได้นะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
ยัง
อ้าว แล้วยายก็ดีใจเลย
ยังไม่ร่วง
เอานี้ดีกว่า
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่อันนี้มีลุ้นนะ
เอาเอาไอ้ตูดโด่งเลยตูดโด่ง
ติ๊กติ๊กใหม่
ต้องตีนานกว่านี้
เออให้มันเขียวโอเคอ่ะได้ละ เฮ้ยแต่ตัวนี้มีลุ้นว่ะ
ต้องแข็งอ่ะ
อ๋อต้องหนีบตูดพี่อ้อมหนีบตูด
เฮ้ยนี่เกือบ
เออมันหนักหนักว่ะหนักไปอ่ะ
ไอตัวนี้น่าจะหนักเออ
เออ
ตัวนี้มีลุ้นมีลุ้น
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวฉันลองฉันลองนะ
เจนเจนบ้าง เจนบ้างโทรศัพท์ยังไม่หายเหรอลูก เอามานี่มา
อ่ะ
ให้ยายอีกรอบนะ เอ้ยเอามูตัวนั้นเหรอ
ใช่ทำไม ยากเหรอ
โอ้ มุมมัน อย่านะเอ้ยเจ๊
มีลุ้นมีลุ้น
ถ้าอีกทีก็แบบเกินไปไอให้เขาบ้าง
เอาอีกไหมเอาอีกไหม ให้เขาแบบ
ไอแกติ๊กแกติ๊ก
แต่เนี้ยเวลาหมดไวมันให้แค่สิบวิเองไอ้สิบห้าวิเอง
อ่า
อันนี้คือกี่อันเนี่ย
อุ้ยไม่ได้ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วมุมเนี้ย
เฮ้ย
มันไม่ได้ตอนที่กระแทกขึ้นไปอ่ะ
อืม เออชนใช่ไหม
อันนี้ก็หมดแล้วปะ
ยังลองดู
อันใหญ่ไม่เอาหรอกเดี๋ยวมันไม่ได้
แล้วไปเอาหมีภูอะเป็นรุ่นหมี
ติดติด
อันนี้หนักไม่น่าได้
ติดเอาอันอันไหนดิอ๋อเหรอหนักไปเหรอ อ่ะลองดูลองดูเอามันยี่สิบ
อันนี้เหลือเท่าไหร่
อ๋อน่าจะเหลือสิบ
อ๋อโอเค
อันอันเล็กเล็กเล็ก
นี่เอาเล็กนี่มั้ง เดี๋ยวหาน่ารักก่อน
โอ้
เอ้ยนี่น่ารัก
จะได้เจนมีผู้เกือบได้อ่ะ อ๋อแสดงว่าหมดแล้วแหละมา
โอเค หมดละ
อันใช้กับไอเจนนะ ขึ้นบัตร มดดำไปไหนแล้ว ได้ไหมเออเอาเล็งดีๆนะพี่ออม
เอาตัวนี้แหละ
เฮ้ยพี่ออมได้เฮ้ย
ยังไม่ได้มันตรงนี้หรอใช่แต่ว่ามันจะกระแทก ให้ขออันหนึ่งขออันหนึ่ง
มดดำไปไหนมดดำ เอาก็หาแกไม่เจอ อาจจะไปเอาให้วันไหนอีก เฮ้ยแกโอ้ย ไอตัวในแถวนี้น่าลุ้นเจน
เล่นด้วยดีกว่ารอ
หัวกลมๆอ่ะ ได้ไหม
ได้อันเดียว
ได้ใครนะ
ได้อันเดียวค่ะหมดตังค์
ได้อันเดียวมดดำทำงานแต่มดดำมาได้หลายรอบแล้ว มันมันมันมีสูตรนะเจนบอก
เออ
ง่ามแรกมันต้องลงตรงเป้าอ่ะไออีกสองง่ามต้องตรงคอ
แขวน ตรงไหนนะ
จะได้
หนึ่งง่ามลงเป้า
อ๋อตรงหัวใช่ไหม
เออมันจะเป็นอย่างเงี้ยสามเหลี่ยมอ่ะ ที่ไปดูใน YouTube
เฮ้ยโทรศัพท์อยู่กับใคร
อยู่กับพี่เอ็ม
อยู่ในกระเป๋ามั้ง
อะไรนะ อะไรเหรอ
หนักไหมยายเอ่ย ได้บอกว่า มันตรง มันจะเข้ากระเป๋า
เฮ้ยอีกอ่ะ
มันสีส้มไหม ตรงเลย
ต้องไปหน้าอีกแก เออ
มีคนแบบไปกับมา
เฮ้ย เฮ้ย ไอโอเนี้ย
<laughs>
มันหนักอะไอตัวเนี้ย
อ่ะให้ยายครั้งหนึ่งดิเจนติ๊กให้ยายอันหนึ่ง ติ๊กติ๊กติ๊กให้ยาย
ไปลองไหม อายายเล่น
อ่ะ
เอามือเหรอ
เออหมุนเลย
จะเอาตัวไหนก็ได้
เล็งเล็งไกด์ไกด์ เออ เอออ่ะมือมือกัน เอออย่าชอบตัวไหนเลยก็เล็ง
ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
ยายว่ามันพอดีแล้วยายก็ไปกด
เออ ไปเลิกกันจอบันพอ <laughs> แล้วแต่ยายเลยเอ้า
แต่กดเลย
ได้ต้องลง
ไปให้ตรงก่อนเหรอเออเอา เออเอาเอา
วัดนี่เหรอ
ใช่
เออ
ได้ตัวไหน
อ๋อยาย <laughs> มีภูเนี่ยโอกาสได้เยอะสุดละ
แต่ว่าแบบ มันไม่มีมุมที่แบบตัวล็อกได้อะ ไม่จะได้เลยคุณดำ
อุ้ยเฮ้ยอีกรอบหนึ่งไม่แน่นะ เดี๋ยวบัตรให้ อ่า ต่อเลย ร้อยหนึ่งครับ
คุณเป็นสมาชิกครับ
กดผิดครับ
แล้วไม่เป็นไรพี่อีกรอบหนึ่ง
เก้าสองหนึ่งสาม
จ่ายเงินสดแล้วสแกนครับ
สแกนครับ กดครับ หมดอ่ะร้อยหนึ่งเอาบัตรไปเก็บในตู้นะ อ่ะให้ให้โอกาสอีกร้อยหนึ่ง สลับกันกับมดดำ มา ได้ไหมไปเล่นด้วยกันไม่ได้เหลือยังเท่าไหร่
หมดแล้ว
อ่ะบัตรไปเก็บหมดแล้วเหรอ โอเคมาเก็บไปเลยไป
ไปไป เออไอลิงครับยายนั่งรอไหม
อ่ะ มดดำ
เข้าเหรอ
ให้คนละอัน
เฮ้ยมุมไม่ได้แล้วเนี่ย
โอเคอ่ะต่อไปเจน
เปลี่ยนเหรอ
เลือกตัวไหนก็ได้
เอาอูคูเลเล่ เย้
วันนี้กำลังไปเที่ยวกัน
สวัสดีฮะ เราอยู่บนรถกำลังไปกินข้าว
แต่คิวอาร์โค้ดเลยนะ
สวัสดียาย
สวัสดีจ้า สวัสดีเกล
สวัสดีใคร
สวัสดีเกล
สวัสดีเกลอ่ะเน่ โอ้โห
สวัสดียายอะสิ
ใคร
อ่ะพี่ออมพูด
ใคร
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปทานข้าวนะคะ จองร้านไว้ที่หกโมงเย็นนะคะ เป็นอาหารไทยต้อนรับชาวเบลเยียมนะคะ ให้ดูบรรยากาศ นั่งหลังนะคะ นั่งหลังนะคะ คนสวยนั่งหลังนะคะ อ่ะ ไปดูคนสวยก่อน โอ้ยแม่
คนคนสวยมากนั่งหน้า คนสวยสุดนั่งกลาง คนขี้เหร่นั่งหลัง <laughs> มันเป็นวิดีโอยายถ่ายวิดีโอ
ฮัลโหล
เอาไปดูตอนเด็ก
จ้า
ยายยาย
ฮัลโหลกำลังเดินทาง
<laughs> ยายทำ vlog เหรอ
กำลังไป
ยายวันนี้รู้สึกสนุกไหม
สนุกค่ะ
ยายกินอะไรมาบ้างวันนี้
ใช่
กินไอศครีม
เหรอ
ใช่
ยายกินเยอะไหมอะ
ก็นัดหก
เยอะ
<laughs> ยายกินเยอะ นี่เราอยู่
ก็ไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ทาง แล้วนี่พี่มดดำ
มันน่าจะแดงตึง
อยู่แถวนั้น
เราเปิดอันนี้ด้วยนะ
ไปที่ร้านก็ได้เดินเดินไปหาที่ร้านก็ได้
คนที่ยุ่งที่สุด เฮ้เฮ้นี่ทำเล็บมา อ่ะพี่เอ็ม
มันดัง
นี่กดอะไรปะยังไง เอ๊ะจะไปไหน
ให้แม่มารับตรงฟรอนต์ก็ได้